สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดคลองถมนะครับ ตลาดคลองถมอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็มาขายน้ำอ้อยนะครับ ก็จากคลิปเมื่อเช้านะครับที่ผมไปซื้อ น้ำเปล่ากับ น้ำอัดลมนะครับ ที่เป็นแบบยกลังนะครับ จะเป็นเทนะ เป็นเทที่ มีช่องเล็กๆนะ แล้วก็ ใส่น้ำที่เป็นน้ำขวดนะครับ ทั้งหมดมัน 24 ขวดครับในหนึ่งเทนะฮะ เทก็คือลังนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง 5 โมงแล้วนะครับ ก็ได้เรื่อยๆครับ ยังเกิดแต่ก็ยังถือว่ายังเงียบๆอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้าน นะครับก็คั้นมาคั้นที่ มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ เมื่อวานนะไม่ได้ขายนะก็ คั้นแล้วไม่ได้ขายพอดีพาลูกไปหาหมอก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ มาคั้นที่หน้างานส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ วันนี้ลูกชายมาเล่นด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายดูบรรยากาศหน้าร้าน สักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็จะมี นี่ชานอ้อยนี่เครื่อง แล้วก็ ผม เอาโต๊ะที่เป็น2 เมตรนะครับ โต๊ะยาว2 เมตรมา นี่ เพื่อน <laughs> เดินเล่นไหมไปเดินเล่นกับเพื่อน ไปเดินเล่นไป
ก็เล่นได้เลยนะก็
ขวดเล็ก10 บาทครับ ขวดใหญ่20ครับ เอาขวดหนึ่งใช่ไหมครับ เอาเดี๋ยวเย็นๆนะครับ เอาขวด10 บาทครับผม
โอ้ยอ่ะโอ้
ทอน10 บาทนะครับ ครับ
คนโหนะ
<laughs> มารถใครกัน อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์แล้วสองคนนั้นล่ะ ไอ้เกอร์ อ๋อไอ้เกอร์กับไอ้ คนก็กลับพร้อมแม่กันเลยก็ได้แม่ตุ่นเลยก็ได้ กลับพร้อมยายเลยก็ได้ไป เดินเล่นก็ได้ไปเดิน
แข่งมั้ง
ไปเดินเล่นกับยายกันได้ปะ
แม่
ขนมอะไรอ๋อ อ๋อขนม
มากิน
เซเว่นนะขนมเซเว่น อะไรไอ้หน้าร้านนะครับ หน้าร้าน นี่ครับ นี่หน้าร้านมันก็จะมีอันนี้เครื่องนะครับ นี่เครื่อง นี่โหลใส่น้ำอ้อยนะครับ ก็นี่ผมก็วางแบบนี้แหละนะฮะนี่ก็ น้ำแข็งและหลอดนะครับ มีน้ำเปล่า น้ำเปล่าขายได้ <laughs> อันนี้ขายได้3 ขวดอะ <laughs> เดี๋ยวจะถ่าย เนาะลูกชายก็ทำหลอดไฟตกแตกอีกโอ้ผมยังไม่ได้ไปซื้อหลอดไฟเลย เดี๋ยว มาวันแรกประเดิมโชว์ผลงานเลยหลอดไฟตกแตก จะไม่ด่าลูกนะฮะจะไม่ ว่าลูกนะก็บอกว่าให้คราวหลังให้ระวังนะครับ บางคน ลูกทำของเสีย สมมติว่าทำ ของราคา10 บาทหล่นแตกปุ้งไม่ด่าแต่พอทำของราคาหลายร้อยบาทหล่นแตกปุ้งด่าอันนี้ จริงๆมันความผิดเหมือนกันนะมันเป็นความผิดเหมือนกันไม่ใช่ความผิดหรอกมันเป็นความผิดพลาดนะผิดพลาด นะคือการพลาดที่เหมือนกันแต่ การที่เลือกที่จะต่อว่าลูกเลือกที่จะ อบรมสั่งสอนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแพงหรือไม่แพงนะ ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะครับไม่ใช่ว่า ของไม่มีค่าไม่บอกไม่กล่าวไม่ว่า แต่พอของมีค่าอ้าวแล้วด่าลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะ เพราะนั้น ของจะมีราคาเท่าไหร่นะครับหากลูกทำผิดพลาดเนี่ยเราควรจะบอก ให้ระมัดระวังนะเพื่อไม่ให้ คราวหลังมันเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีที่ผมใช้นะครับ กับลูกนะครับ คนเรามันพลาดกันได้นะครับคนเรามันพลาดกันได้เด็กเด็กเล็กด้วยนะ แล้วคราวนี้มันจะเกิด เขาจะเชื่อเรานะเขาจะเชื่อเราเขา ขณะเขาผิดพลาดเขายอมรับแล้วเราไม่ได้ว่าเขาเราก็บอกว่าคราวหลังให้ระวัง ครั้งต่อไปเขาจะเชื่อเราเขาจะระมัดระวังนะครับดีกว่าไปดูด่าเขานะครับให้เขากลัว อ้อยคั้นสดไหมครับขวดเล็ก10 บาทขวดใหญ่20แก้วละ20ครับ <laughs> แก้วละ20ครับผม คนก็เยอะอยู่แต่ว่าน้ำอ้อยยัง ไม่เท่าไหร่วันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ค้าขายไม่มีอะไรแน่นอนนะครับไม่มีอะไรแน่นอนก็ ต้องสู้ๆกันต่อไปนะครับ วันหนึ่งดีวันหนึ่ง ไม่ดีนะครับมันเป็นไปได้ตลอดนะครับ วันนี้ขาย พอได้นิดๆหน่อยพรุ่งนี้อาจจะ ขายดีจนไม่ทันเลยก็ได้เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ ก็ ลูกพี่โชว์ผลงานเนี่ยทำหลอดไฟแตก <laughs> ลูกพี่โชว์หนึ่งผลงานเพลง <laughs> เสียงดังพลุอะไรวะหันไปดู ได้อะไรก็ สามสหาย เนี่ยสามสหายนี่เสื้อแดง ลูกชายผมแล้วก็ อีกคนหนึ่งนะ ลูกชายผมนี่เป็นหัวหน้าแก๊งนะจะมีรถเหมือนกันนะ จะมีรถเหมือนกัน3คันยี่ห้อเดียวกันเป็นจักรยานนะครับแต่คนละสี ขี่ไปเป็นแก๊งวันหยุดตอนเย็นอะไรเงี้ยตอนเย็นเลิกเรียน ขี่ไปเป็นแก๊ง โฟน แก๊งจักรยานโฟนชื่ออะไรนะ แก๊งจักรยาน เหมือนกัน
มีแก
มันมีชื่อแก๊ง บ่มีชื่อแก๊ง ถ้าโฟนนั่นโฟนกลับกับยายก็ได้นะนั่งไปกับยายก็
มอไซค์แล้ว
เออ ขี่มอไซค์เนี่ยยายก็ขี่มอไซค์มา ซื้อหอยแครงไปเลย
ไม่ต้นชื่อเราไป
ขากลับมาแม่ตุ่นซื้อเดินแม่ตุ่นเดินไปดู เดี๋ยวขากลับก็ เดี๋ยวพ่อซื้อให้แล้วก็ ถือไปด้วยเลย ให้ไปกินกับแม่เอาพ่อนู่นแหละทุ่มนู่นแหละพ่อจะกลับถึงบ้านก็2 ทุ่มแล้วมั้ง
พ่อสิไป
ฮะ
พ่อสิเมียนะ
เออกลับไปพร้อมยายตุ่นเลย เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อหลอดไฟเนี่ย มันจะมืดนะ หลอดไฟ ตกแต่ หรือไม่อย่างนั้นก็ให้เดี๋ยวให้แม่ตุ่นเฝ้าร้านให้พ่อเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อหลอดไฟ มันจะมีร้านขายอุปกรณ์อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวรอยายตุ่นมาก่อน นะครับก็ ประมาณนี้ไหมบรรยากาศประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับ เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ